โลกกำลังจะเล็กเกินไปแล้ว ถ้าเทียบกับความสามารถของคน อย่าคิดว่าตัวเองเป็นผงธุลี หาก้าวกระโดดให้อนาคต ศึกษามันเข้าไป รู้จักโลกให้มากๆ เอาความรู้จากอีกซีกโลกมาประยุกต์ใช้ โลกกำลังจะเป็นผืนเดียว การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากจุดเล็ก แล้วลามไปเหมือนไวรัส คุณจะกลายเป็นอะไรในอนาคต จะเป็นผู้ใหญ่ในประเทศหรือเปล่า คงไม่มีใครตอบได้ แต่จำไว้ว่าความสำเร็จมันใหญ่เกินจะคาดเดา เลิกเลือกเป้าหมายเดิมๆ ไม่รู้จักก็ก้าวเข้ามา มาระเบิดกะลาที่นี่ เราเกิดมาเป็นผู้นำ เพราะเราเลือกเรียนรู้ที่จะนำคนอื่น เรียนที่นี่ก็เหมือนเรียนที่เมืองนอก ถ้าอยากให้ทุกคนจำชื่อเราได้ เมื่อเราพูดโลกต้องฟัง เราไม่ได้มาเรียนเพื่อจะเอาปริญญาตรีหรือปริญญาโท เอก แต่เรามาเรียนรู้ที่จะเป็นหัวกะทิ มาหาตัวตนของตัวเอง มาเป็นส่วนหนึ่งของโลก เพราะโลกกำลังเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงโลกอยู่ที่นี่ COLA วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น